เอาขึ้นถ้าเขาจะเป็นผู้ว่าผมจะ
รออันนั้น
อย่าอย่าลุกเรือตะกี้
ยังบ่อิ่มอยู่บ่
ชิม
นางน่ะบ่ได้ใส่เสื้อมาผิดงานไหน นางใส่เสื้อมานะนางอยากโซ่เดี๋ยวนะเห็นบ่เห็นเบิดข้างในนั่นเห็น
สบายดี
เห็นเบิดพุงเบิดหยังเบิดใส่เบิด
ว่าน้ำลาย
เพิ่นก็อยากโซ่ไอ้ อยากฮู้ว่าเพิ่นท้องจักเดือนหั่นนะ
สิริลักษณ์
สิได้รักรูปร่างเหรอ
สวัสดีจ้าค่ะ บ่อิ่มเด้ ว่าไปพี่น้อง มีทั้ง ปลาไซมอนทอดเจ้าค่ะเป็นแซลมอนนะ
หันมันบ่ยิน
หมูย่างปิ้งค่ะ
หมูหัน
หมูหัน
ปลาย่างข้าวปุ้น ตำมักฮุงไว้หลายอย่างแฮง เบียร์ก็เต็มเฮือผู้
เบียร์เหล้าเบียร์เหล้าเบียร์ของคนจริงใจเด้อพี่น้อง
นี่ เปิดก็เปิดลิ้นก็ลิ้น
กิแล้วสวยกินแล้วรวยกินแล้วได้ผัวกินไปเลยค่ะ
โตบ่เมาบ่เมื่อ เขารักรัก
ข้าวกินซีสัน ได้ผัวน้ำเขา
มื้อนี้เราก็มางานนะจ้าสบายดีพี่น้องสบายดีสุขสุขคน มางานขึ้นบ้านใหม่บ่ได้ไปไสดอกวันนี้พี่น้อง ตำบักหุ่งแซ่บแห้งเนาะ ตำบักหุ่งแซ่บไปเลยแซ่บแซ่บ แกงจืดกันเลิศเห็ดหอมแน่น
เกือบเสียโตแล้วมึงยังขายบ่เป็น
ใครจะยังบ่ได้เสีย
ไม่
ๆสวยกันเนี่ย
สวยกันอย่างเจ้าค่ะคนสร้างน่ะก็เริ่มมีแล้วพี่น้องเอ้ย
แก้ของเดี๋ยวนี้หาใส่แต่ยัง
สีแดงก็ขาวกับสีแดงขาวกับความเขียว
ก็อยากโซ่อยากหยัง
เขียวเจ้าค่ะ
ขี้กากก็อยากล่ะ
กากนี่ใส่เมาไปขี้เหี้ยน แม่พี่น้องพี่น้อง มาน่ะบอกไว้เทื่อแล้วก็น่าตัดแถวในเด้อค่ะ ไล่นะฮักแน่เออ
เนี่ยว่า
แม่สมือสเวนนี่เริ่มมีไล่นะคะ เพราะอย่างเพราะเพราะตอดกับอัน นั่งเข่าบ่อยนะเพิ่นไล่เพิ่นก็เริ่มแข็งแรงนะคะ
เดี๋ยวแห้งกับไล่ปู
บอลตอดไปตอดมาอะไรไปนี่เห็นได้เฮ้ย มันเลิศนี่แล้ว
คือก็คือบอกการกูนี่การกูกาได้ยิน
อันการจะไม่ได้เดี๋ยวโต๊ะโต๊ะมันได้
ไอ้ยังน้ำมันการ ตกลงมึงทางกูไม่แพ้ บ่มีการ
เฮ้ย เต็มเฮือจะได้เมื่ออยู่บ่มาแรงมีงาน
บ่ได้มือได มันยังมีอีกลำสำรอง
เฮ้ยเฮา
ขันมางานนี่นะพี่น้อง ขันมางานพวกคนย่ามใดน่ะกุญจงกุญแจรถกระยึดไปเบิด ลอยก็บ่ได้ รอบก่อนเขาก็เล่น ออกหลังเฮือนเขาก็เล่นทัน เล่นปุ๊บอะไรเขาก็เล่นทัน ต้องเล่นวิธีหลักเมื่องานทั้งที่แหละพี่น้อง
จกสับจกซด
โดยมันจังแพง
พวกไอ้ประเพณีลาวเวลามีงานแบบว่างานแต่งงานอย่างนี้เพิ่นสิเลี้ยงเบียร์แบบเลี้ยงเต็มที่เลยพี่น้องกินไป
เรามักซอด
จะพาไปใส่น้อยจะชนเกลียวชนเกลียวชนจอก
เลย
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอ
อารมณ์รวย
กินจะแบบว่าไป
ย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอีหยัง
ร่ำรว
บ่เป็น
เอาสิเอาออกบ่หรือว่าแนวใด
ย
เพื่ออะไรแก
มันบ่ลงป่า
หรือว่าปากกะใหญ่อยู่ เดี๋ยวก็ปากกะเบออยู่
เราสิญาติเขาคืออันไม่ใหญ่มันอ้วนนี่เด้
คือว่าปากเจ้ากะเบออยู่นะ มึงกินอีหยังอีอันนี่
พอลิ้นแรกก็ไม่เสียงไว้เลยเฮ้ย
น้ำกระท่อม
เอาบอกตื่มให้
ลิ้นแรกไปข้างหลังเนี่ย
กัดลำใส่ลงหยาบหยาบฮอดมดลูกกึกพี่น้องเอ้ย
โตน่ะกล้องไหลอันตรายพี่น้อง
ไอ้ตองไอ้ไทยยังในน้ำท่อมนี่มันเป็นวิวิในเดี๋ยวนี้
เบียร์บอก
อาชงสันไหนตองน้ำกระท่อมนะ
ส้มตำก็แซ่บแซ่บพี่น้องส้มตำ
มาใหม่เหรอเบ้ยมาใหม่เหรอบ่เนี่ย
ข้าวปุ้นกันแซ่บแซ่บค่ะ
อ่ะคือแสบมาแห้งแต่ว่า
จะบ่เว้า
น้องคือว่าแว่งมาบัดเดียว
<laughs> นางเงียบแต่โดนแล้วนางก็เลยอ่ะ
ว่าอย่าคือบ่แซ่บ
นางหักกระจูนสมองขึ้นไปได้แบบนางต้องเว้าอีหยังออกไปหั่นนะ
นั่นนะครับ
บอกฉันกำลังกินอยู่
บ่
เวลาฉันกินฉันบอกปากกูว่านะ
อย่าบอกนะก่อนเมื่ออะจะทุ่งแนบ
ว่า
มีไอ้ห่ออยู่ได้
ไม่แมว
หมูหันก็มี
ตอนนั้นจะมาให้แมวฉัน
ข้าวปุ้นก็เต็มที่หมูย่างก็เต็มที่พี่น้องกับข้าวหลายแห้ง กับข้าวอลังการค่ะพี่น้องเครื่องดื่มก็มี
ฉันไม่ใส่เสื้อผ้าเฮ้ย
หลายอย่าง
ไม่ใส่เสื้อผ้า ฉันคือบอกฉันใส่ถุงมาให้แมวฉันน่ะ
เครื่องดื่มมีฮอตน้ำท่อมเลยจ้ะพี่น้อง
อันมาเนี่ยอยากได้อยากได้เพราะว่าเพราะว่าอยู่ข้างเอ้ย
แขกคนนะบ่ทันได้มา
ไปเอาสไปมันเลย
โอ้ยฉันจะถึงมาฝากแมวฉัน
แมวบ้านไหนกินกระปุก
เอากูว่าน้ำเปล่า
หมูปีก
สไปร์นะคะสไปร์
ปัด หลาย
อย่าอะไร
เฮ้ย อืม ไปเลย
เห็ดหอมยั่วๆจ้า
กระดาษทิชชู่เลยเฮ้ย
พี่นั่งจะหา เพื่อนสาวนะคะ เป๊กเดียวทุกไปแล้วค่ะ
อ้าวไปไหนแบบนี้
ที่ไป
ไปงานพ่อลูกบ่
ตู้เขาไม่ได้มา ตู้เขาหนักตู้มาเก้าโมง
เครื่องเสียงยังบ่ทันได้มาจะไปไหนล่ะครับ
พี่น้องเจ้าขาสิมาเบิ่งอัน พ่อครัวพี่น้องพ่อครัวหล่อหล่อ หั่นอย่างน้อพ่อครัวคนหล่อ ซอยหยัง ซอยซีน ซีนซีนงัวหรือซีน เออจริงว่าไปพี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดเป็นหมูหมูย่างพี่น้องหมูย่างเจ้าค่ะ เออนึกว่าย่างเป็นโตเนาะตะกี้ เออเป็นชิ้นเป็นชิ้นจ้ะค่ะ
อ้าวมึงไปเลาะยังไม่อีก
ไปแซวผู้บ่าว
พาพี่น้องไปทัวร์
ว่าไปแซวผู้บ่าว
มึงมีเป้าหมาย
เป็กเดียวก็อืมคันกี่ยากยาก
ว่ามีแต่พี่น้องเจ้าภาพ
ใจเฮ้ย
แกนลายนะเพิ่นมากแกนลายลาย
เออสีดำ
คนใดคนใด
แค่ไล่เลย
แขนไล่ๆนะ เป็นตาเซ่
แซ่บบ่แซ่บก็นั่งกุ้งก้อนหมู่ละค่ะ
ข้ามคนทุกท่ายไปแล้วเราให้มันข้าม
คนหูคนเออ เอากูว่าสิพ่อกับก็ยังกินอยู่สู
นางเท่ากินไปสองคลิปยังไม่ได้อิ่ม
กินแค่ใช่ กินเพิ่มหมดเออ เอาห่างท้องมามันบอกกินข้าว
กินเพื่อลูกนี่ดอง
เออ มาเหลือสองคน
บ่นักเฝ้ากินเลยต้องเฝ้ากลับ
อ้าวไม่ได้เบียร์ยังบ่เบิดเรืออยู่
เฮ้ยมันมีเฮือเดียวเขาบอกนั่น สองเฮือสามเฮือพุ่น
สองลำ
เครื่องเสียงก็กำลังมาคนบอก งานนี่นะกินเต็มที่บ่อั้น
ตาบริการมันหนีไปไหน
มันได้ไปเห็นอันเราเห็นได้ต้องได้พบเมื่อตลอดพี่น้อง
เฮ้ยอีตาบริการมันหนีไปทางไหน
ใครอ่ะมันมันขางทงหน้าลอยได้อยู่ ลอยออกทางหลังบ้านแลนเลย เมื่อว่าได้ก็สิลอยหลังบ้านแลนออกเลย
แล่นแล่นลงไปท่งว่าจิเจอทั้งฝุ่นอีกได้ทั้งฝุ่นก็ขึ้นกัน
อ๋อแล้วรถยังไงวะยังไง
ทั้ง
ดองบ่
เช่นยังรู้
ขึ้นเงิน
เรื่องคือกัน
เงินน้อย
เอาคือบ่อยู่
สภางานติดกันแต่เอาข้างหลังก็มีเฮ้ย
เขาหาอันสาวบริการ
บอกห้ามมึงอยู่นะก็ไปเต้นแบบ
เอาโยกนะ
ใครแต่มึงใครแต่มึงบอกได้ว่าว่ากูเป็นกะลี่
งานข้างๆก็ได้มีรถแห่ครับแน่
ยังดีหน่อย
เอาก็ว่าสุภาพปานนั้นละวะ
ยังดีอยู่หน่อยนึงที่มึงบอกว่ากูเป็นกะลี่
ฮะ
เขาบอกว่าสาวบริการนะ
แนวใดบัง
มีรถแห่เฮ้ย เราจะไปเต้นบ่
เอาเขาก็สิยากยังเนาะ
อ่ะพังว่าวดิพี่น้อง
แล้วจะขึ้นมานี่
มีงานซ่อนบ้านเขาเจ้ามีงานขึ้นบ้านใหม่ซ่อน
ใกล้กันพร้อม
แสดงว่าเป็นมือดีมื้อนี้เนาะ
คือนานมาแต่เก่าโมงเลยเนาะ
ว่าได้สิแสดงยังก็มือดี
สิบสองสิบสอง
อ๋อ
แต่ว่า
มาเพลง
วันเพ็ญเดือนสิบสองนี่เอง
วันเพ่งเดือนสิบสอง
เอาเอาก็เมื่อย กันยังว่าจะร้อยกระทงร้อยกระทง
งานแต่งกับปักหลายหนึ่ง งานแต่งกับหลาย
มึงก็กินน้ำนี้
แหมหนาได้สู้หนากูนะไม่ได้แดงย้อนอันนั้นได้ ย้อนแดด
ทางหลังบ้านก็มีรถแห่ไปน้องกู บริไกลกันจักดี
สิยากอย่างเงี้ยเขาก็กินเมา
แล่นป๊บเท่านี้แบบสิไปตำทั้งพุ่นซะ
เออ <laughs> กินเมาทั้งเด็กอะไร
สิลากเอารถแห่
พ่อน
เอา
ซะ
เลาะลงไปโลด
เมา
พี่มึงกินแต่เต่าเลยเจ้าให้สิมาไว้
เอาคอบอล น้ำเป็นอะไรเกินเสียง
เครื่องเสียงจะไปจ้างยังคะเสียเงิน
จ้างหุ่นหุ่นบ่
นูนค่ะ
จ้างหุ่นหุ่นขึ้นรถ
งานเฮาเราก็จ้า
นี่เขาเห็นเพื่อนโมเดิร์นละ
กับเจริญ
บ้านใหม่มีแต่บ้านโมเดิร์นพี่น้องเขากำลังเห็นหลังคาโมเดิร์น
เดี๋ยวหลังต่อไปเอ้ย
อันนั้นก็จะโมเดิร์นบ่ ต่อไปการจะได้ขึ้นเรือเจี๊ยบเจี๊ยบจ้ะกำลังศีสางแล้วกำลังสั่งปูนสั่งเสาไปแล้ว
กำลังเสียเสาล้มแล้ว
เพิ่น เพิ่นจะเอาเพิ่นจะเอาซ้ำเพื่อนอำมาลาได้เพิ่นบ่ยอมแพ้ใด
โอ้ยใหญ่ก็ห่าง
บ่สมัยกว่าบ่
เอ้ย
เพื่อนอำมาลาเสาสักสี่ต้นเลย
เดินก็ง่ายกว่าหัน
บ่ ตรงหน้าบ่
เออเขามีแฟนเขาต้องมีสนามบินนะคะ
แม่เนาะ มาจอดถึงเฮือนเลย
แม่เครื่องบินเจ็ต
จอดจอดดัดฟ้า
ขับเครื่องบินเจ็ตมาจอดหลับเลยจ้า
หลังคากูก็จะเฮ็ดสนามบินได้
นางบริธรรมดาเลย บ้าฝากเนี่ย
ให้แค่หน่อยได้น้อย
สิบ่ตกหนักจะบอก
ม่วนแต่เบียร์ยังไม่ได้เบิด
เอามึงมาไหนมึงมาเปิดมากู
กลุ่มนี่บ่บ่จะเป็นต้องกินเบียร์เฮ้ย
ม่วนได้ตลอด
มันได้ตลอดว่าจะเป็นต้องกินเบียร์ แต่จะไปหั่นหมูซอยผู้บ่าว เป็นตาแซ่
ไปมาเบียร์ไปนอนกูตูกูตูกูบ่ไปม่วนจังนี้
เราเบียร์คนละมุม
ได้น้ำ
รับคนละมุม
บางคนได้ใจเขาน้ำเกลือค่ะ
ยกเบิดเด้อ
เป็นมาแต่งตัวเงาเป็นเด็กเสิร์ฟแล้วก็สิคุ้มเบิดคุ้มเบิดเนาะ
ว่าว่าสาวบริการ
บริการก็คือเออว่าบจบคือไหน มีมาคืออยู่ไหน
สาวบริการนะ
เขาแหละผมก็เห็นล่าเห็น
บริการนี่เสิร์ฟแม่ก็ว่าถือบ
ริการทุกอย่าง
บริการหมู่พวกต้อนรับหมู่พวก
บริการแบบนั้น
จะบ้าเอ้ยอยากจับดาบจับจอบเลย
เจ้าภาพมาตามจอไหม
มาพี่
มานั่งพี่พี่
มาหนักทั้งพี่ซะเป็นอย่างนี้
มาเร็ว
กินแล้วแล้วก็สิขอคืนนะคะ
บ่เฮ้ยกูกินได้น้อยเดียวนึงมึงทอดกูมาสองร้อย
มึงน่ะเป็นเชยบ่เป็นแบบว่า
เฮ้ย บ่แม่นอันพูดแล้วก็ผูกใต้คลิปแล้ว
เฮ้ย
คลิปจบแล้วก็ขอคืนจ้า
ทำทำทำ
บ่ได้ถ่ายรูป
อำมาลากับฉันน่ะผูกคนละร้อยได้เธอทอนมาสี่ร้อย
<laughs>
อ้าว
ติดหนี้ซะชูบ่มีเงินน้อยจะไปหาร้อยเงินนะ บ่มีเงินทอน
เอาถาเงินทอนอยู่เนาะที่บ่เมื่อในถาเงินทอนไหน
อันนี้นั่นพี่น้องแม่นี่คือ
อันนี้คือเจ้าภาพจ้าเจ้าภาพใหญ่ใจดีจ้า
เจ๊คำหอม
เจ๊คำหอมบอก คำอะไรก็หอมไปเบิด
คำเบิดคืนแล้วก็หอมเบิดคืน
ทางบนคือแล้วก็หอมนะอยู่ดีไม่แห้งนะจ๊ะ
เออ โสดเด้เนาะโสด
ร่ำรวยร่ำรว
ปัง
ยปังปังเปรียง
ไว้ไว้ไม่เห็นเงี้ยไก่เอ่ยไว้ไว้จังหูเอานะ
เจ้าภาพโสดแต่ว่าเนาะเจ้าภาพก็ได้
เจ้าภาพโสดเอ้ยเจ้าภาพกระโสด
สร้างเฮือนหอไว้ถ่าเจ้าบ่าวบ่เฮ้ย
ฟังมันบ่แม่ดินเพื่อนบ่ ฟังมันบ่ เอ้ยนะมาเสียเขามาจอดรถในนี้ทำมันมาเฮ็ดทางใช่
โตคือเก่งแต่เป็นสาวโสดสร้างเฮือนได้หลังบักไง
กะดีแต่ว่า
ไอดอลจ้าไอดอลไอดอล
<laughs>
แรงแรงใหญ่กว่าฉันเยอะ
ไงกูทันแล้วกูเห็นน้ำลัง
แม่นบ่
ไล่ต่อไปนี่เขาแซวใหญ่กว่ามา
แล้ว
เด้นี่สร้างนี่นะติดต่อได้นะจ๊ะ
ลาอีก
นี่นี่สร้างนะนั่ง
สร้างตีฟ้าเลย
เอาปิดอีห่ามึง
อยู่นี่ ติดต่อได้ เขาถามหาสร้างอยู่มีแต่เขาถามหาสร้างอยู่ แม่น่ะ ตอนแรกจะลืมถามว่ามันงาม
สร้างตีฟ้างามพอจะได้สร้างตีฟ้าแจมมาลากากี
กูขี้ไล่แท้
งามตีฝ่างามเฮ้ย
งามเลย
งาม
อาจจะ
เห็ดศพแบบนี้แล้ว
หลุมในเออหลุมในเพื่อนหลุมใน
โอ้ยงามกระโดดหนามเร็วๆ
แล้วก็ใช้ไฟไปใกล้ของในแต่กูบ่เอา
เอาเวิร์ดนะแหม่
ของมึงขาวเฮ้ย
แม่เบียร์ยังลายอยู่ไหนยังงามอยู่ในนายน่ะกะ
แมลงเขามีการมีงาน
นี่ จะใส่โซแท้ เออกระโซ่มือหนึ่งวะ มีตู้ยังไปหามน้ำไป
ลินโชคอกขนาดมันซื้อเขาไปใส่
โซ่แห้งอะไร อาบกระทากับมาลูกตุ๊ดจี๊ด
เมื่อเราก็ไปงานหมู่กับขายเบียร์เบิดมือ
อย่าพาเอาฉันเบิ้งให้แย่งแม่เปี้ยง เย็นนะเด็กหัว เบียร์เบิร์ดปะ
เฮ้ย
เมื่อนี่จัก
พีทจับมาแน่พีท
จักจะได้ฮุบผู้ใดเมื่อได้ยัน แต่แมลงมีงานไล่สดอยู่นะ
มันกะ มันกะ
อีนี่เขาเมื่อไหร่เนี่ย
ถ่ายฉันเองเหรอ แคปเจอร์
แถวเจิง
อีเท่านรก กินเก่ายังบ่อิ่มบ่คะ
แล้วก็ปุ้นอีกถ้วยหนึ่ง เขามากิน
ตามด้วยข้าวปุ้น ตามด้วยข้าวปุ้นนะ
เดี๋ยวจะมากระเสียห่อเมื่อพร้อมกินพร้อมห่อพ่อ
ซีซีหนึ่งมันสีได้หลาย
พี่น้องก็สั่นกับฝากบรรยากาศไว้สักนี้ก่อนเด้อจ้าเนาะก็สิได้ ขึ้น
ก็นั่งจะพักจังใด
เมื่อยยากพี่น้องก็เราเขา หาทางลอยจะได้นะ
จะได้นั่งกระมูกกระพวกก่อนจักหน่อยจักใดก็สิได้เมียเจ้าค่ะ
ใครเล่นกับสิยอมเมื่อ กับบทใส่วิธีลอย
หลักนะคะ
ลัดธง
เมื่อไรต้องหลัก
ลัดธงลัดธง
คนละทางค่ะคนละทาง
รอบก่อนมันก็แล่นไปคนละทาง
พี่น้องจะค่ะว่าอะไรใหญ่ห้านะคะ อืมจะเป๊กให้น้ำใจค่ะสั้นๆนี่แหละพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีจ้า
กดเลย
กับน้องสวัสดีแล้ว